สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีด้านยานพาหนะและระบบอาวุธที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธรุ่นล่าสุดจากสวีเดนที่ชื่อว่า RBS-15 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบที่ทรงพลังและแม่นยำมากที่สุดในยุคปัจจุบัน RBS-15 หรือชื่อเต็มคือ Robot System สิบห้า เป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ผลิตโดยบริษัท SAAB ของสวีเดนได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการอัปเกรดอีกครั้งจนกลายเป็น RBS-15 Mk4 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ทันสมัยที่สุดในซีรีส์นี้ ในด้านรูปร่าง RBS-15 ปี สองพันยี่สิบห้า มีดีไซน์ที่แข็งแรงทนทานตัวท่อยิงและระบบภายในได้รับการออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานทั้งบนเรือรบเครื่องบินและระบบยิงภาคพื้นดินความยาวของตัวขีปนาวุธประมาณ สี่จุดสามห้า เมตร น้ำหนักราว แปดร้อย กิโลกรัม และมีหัวรบระเบิดหนักประมาณ สองร้อย กิโลกรัม ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายเรือขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ความเร็วของ RBS-15 อยู่ในระดับความเร็วต่ำกว่าเสียง หรือซับโซนิก แต่ความสามารถพิเศษของมันคือการบินติดผิวน้ำอย่างแม่นยำ และหลบหลีกเรดาร์ของศัตรูได้อย่างดีเยี่ยมระบบนำวิถีเป็นแบบ Inertial Navigation ผสมกับ จี พี เอส และ Active Radar Homing ในช่วงสุดท้ายขององค์การโจมตีทำให้สามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย RBS-15 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีระยะยิงสูงสุดที่น่าทึ่งถึงกว่า สามร้อย กิโลเมตรขึ้นอยู่กับสภาพการยิงและรูปแบบของเป้าหมาย ระบบยังสามารถตั้งค่าเส้นทางบินที่ซับซ้อนได้ เช่นการบินโค้งการบินอ้อมเกาะหรือเข้าโจมตีจากทิศทางที่คาดไม่ถึงซึ่งเพิ่มโอกาสในการเจาะทะลุระบบป้องกันของศัตรู อีกหนึ่งจุดเด่นของ RBS-15 Mk4 คือการรองรับการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมอาวุธของ NATO และสามารถยิงจากเรือรบหลายประเภท รวมถึงเครื่องบินรบแบบไกรเพนหรือตอร์นาโด และยังสามารถติดตั้งบนแท่นยิงภาคพื้นดินได้อย่างยืดหยุ่น ประเทศที่ใช้งานขีปนาวุธรุ่นนี้รวมถึงสวีเดน เยอรมนี ฟินแลนด์ โปแลนด์ และล่าสุดมีรายงานว่าอีกหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังให้ความสนใจ ราคาของ RBS-15 ในปี สองพันยี่สิบห้า มีการประเมินไว้ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ลูก หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่สิบสี่ ล้านบาทขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อและแพ็กเกจอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นระบบเรดาร์ติดตาม การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ และระบบบำรุงรักษาระยะยาว การลงทุนในระบบอาวุธอย่าง RBS-15 Mk4 เป็นสิ่งที่ประเทศที่มีแนวชายฝั่งทะเลยาวและมีความเสี่ยงทางทะเลต้องพิจารณาเพราะมันสามารถช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและเป็นเครื่องมือในการป้องปรามศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยความแม่นยำสูงและการออกแบบให้ใช้งานได้หลากหลาย ทำให้ RBS-15 กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ได้รับความนิยมสูงสุดในระดับโลก หากพูดถึงในแง่ของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อปรับแต่งระบบนำวิถีและเพิ่มประสิทธิภาพตลอดอายุการใช้งานซึ่งแตกต่างจากอาวุธรุ่นเก่าๆที่ต้องเปลี่ยนใหม่เมื่อหมดอายุการใช้งาน ในอนาคต SAAB อาจพัฒนา RBS-15 ต่อไปให้มีเวอร์ชันที่สามารถใช้ เอ ไอ หรือระบบนำวิถีที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมแบบเรียลไทม์ ซึ่งจะทำให้การโจมตีเป้าหมายมีความแม่นยำสูงยิ่งขึ้น และยังสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Trend ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดด้านเทคโนโลยียานยนต์และระบบอาวุธทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า